สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมากับหนังสือเล่มนี้นะคะ The Power of Now จนถึงในบทสุดท้ายและ part สุดท้ายนี้แล้ว เนื้อหาใน part นี้คือเรื่องของพลังที่จะเลือก ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ แล้วพวกที่ดูเหมือนอยากจะอยู่กับความทุกข์ล่ะ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ถูกแฟนทำร้ายร่างกาย ตอนคบกันกับแฟนเก่าก็เป็นแบบนี้ แล้วทำไมเธอถึงเลือกคบผู้ชายแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงไม่ยอมออกจากสถานการณ์แบบนี้สักที ทำไมหลายคนถึงเลือกที่จะเจ็บปวด ผมรู้ว่าเลือกเป็นคำที่พวก New Age ชอบใช้ แต่มันไม่ถูกต้องทั้งหมดกับบริบทนี้ มันทำให้เข้าใจผิดที่บอกว่า คนบางคนเลือกความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดหรือเรื่องลบๆในชีวิต การเลือกหมายถึงการมีสติ มีความรู้ตัว ถ้าไม่มีมันย่อมไม่มีการเลือก การเลือกเกิดขึ้นในจังหวะที่คุณเลิกยึดโยงกับความคิด และรูปแบบอันมีเงื่อนไขของมัน ในจังหวะที่คุณเริ่มมีสติรู้ตัว ซึ่งจนกว่าจะถึงจุดนั้น ถือว่าคุณยังไม่รู้ตัว ยังไม่มีสติ นี่พูดในแง่ของจิตวิญญาณนะ มันหมายความว่า คุณถูกบังคับให้คิด รู้สึก และทำในสิ่งที่เป็นไปตามเงื่อนไขของความคิด อย่างที่พระเยซูตรัสว่า ขอทรงยกโทษพวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ลูกา 23:34 นี่ไม่เกี่ยวกับสติปัญญาที่เป็นความหมายปกติของคำศัพท์นั่นนะ ผมเคยพบหลายคนที่มีสติปัญญาและการศึกษาสูง แต่จิตยังขาดความรู้ตัวโดยสิ้นเชิง ซึ่งหมายถึงพวกเขายึดโยงกับความคิดเต็มตัว อันที่จริงการพัฒนาความคิดกับการเพิ่มพูนความรู้ ไม่ถูกถ่วงดุลด้วยความรู้ตัวที่เพิ่มขึ้นในระดับเดียวกัน ก็ยิ่งมีโอกาสเป็นทุกข์และหายนะมากขึ้น เพื่อนของคุณกำลังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่แฟนหนุ่มทำร้ายเธอ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ทำไม ก็เพราะไม่เลือกไงล่ะ ความคิดที่ถูกวางเงื่อนไขจากอดีต มักหาทางสร้างสิ่งที่มันรู้จักและคุ้นเคยขึ้นมาใหม่เสมอ ถึงจะเจ็บปวด แต่อย่างน้อยก็คุ้นเคย ความคิดมักยึดสิ่งที่มันรู้จัก สิ่งที่ไม่รู้จักดูน่ากลัวเพราะมันควบคุมไม่ได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ชอบและไม่สนใจปัจจุบัน การรับรู้ปัจจุบันไม่เพียงสร้างช่องว่างในกระแสความคิด แต่ยังสร้างความต่อเนื่องของเวลาระหว่างอดีตกับอนาคต ไม่มีสิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งสร้างสรรค์ใดจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ได้ เว้นแต่จากช่องว่างนั่น ที่ให้พื้นที่แก่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ฉะนั้นเพื่อนของคุณที่ยึดอยู่กับความคิดจิตใจ อาจสร้างรูปแบบเดิมๆที่ได้จากความสัมพันธ์ใกล้ชิดในอดีต ที่มาพร้อมกับการถูกทำร้าย ราวกับเป็นเงาตามตัว หรือไม่เธออาจแสดงออกจากรูปแบบความคิดที่ได้จากวัยเด็ก ว่าเธอเป็นคนไร้ค่าและสมควรถูกลงโทษ มันยังเป็นไปได้ที่เธออาจใช้ชีวิตส่วนใหญ่กับตัวทุกข์ ที่มักเสาะแสวงหาความทุกข์ป้อนมากขึ้น แฟนเธอก็มีรูปแบบที่ขาดความรู้ตัวที่เข้ากันได้ดีกับของเธอ แน่นอนว่าสถานการณ์ชีวิตของเธอเกิดขึ้นเอง แต่ใครหรืออะไรที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา ก็รูปแบบความคิดความรู้สึกยังไงล่ะ ไม่มีสิ่งอื่นใด แล้วทำไมถึงต้องสร้างตัวตนจากมันด้วย ถ้าคุณบอกเธอว่า เธอเลือกอยู่ในสภาพหรือในสถานการณ์นั่นเอง ก็เท่ากับคุณยิ่งตอกย้ำว่าเธอยึดอยู่กับความคิด แต่รูปแบบความคิดนั่นเป็นตัวเธอหรือเปล่า ใช่ตัวตนของเธอจริงหรือ หรือเป็นตัวตนที่เธอได้จากอดีตกันแน่ แสดงให้เพื่อนคุณเห็นวิธีสังเกตจิตปัจจุบันที่อยู่หลังความคิดและอารมณ์สิ เล่าเรื่องตัวทุกข์ให้เธอฟัง รวมถึงวิธีที่จะเป็นอิสระจากมัน สอนให้เธอรู้จักการรับรู้กายภายใน แสดงให้เธอเห็นความหมายของการรู้ตัวทั่วพร้อม ทันทีที่เธอสามารถเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบัน เธอจะเอาชนะอดีตที่มีเงื่อนไข แล้วเธอจะมีทางเลือก ไม่มีใครเลือกความบกพร่อง ความขัดแย้ง หรือความทุกข์ ไม่มีใครเลือกความบ้าวิกลจริต พวกมันเกิดขึ้นเพราะคุณไม่มีความรู้ตัวมากพอที่จะสลายอดีต ไม่มีแสงสว่างมากพอที่จะขับไล่ความมืด คุณไม่ได้อยู่กับที่นี่เต็มตัว คุณยังไม่ตื่นรู้ ในขณะเดียวกัน ความคิดที่ติดเงื่อนไขยังคงบงการชีวิตคุณ เช่นเดียวกัน ถ้าคุณเป็นหนึ่งในหลายคนที่มีปัญหากับพ่อแม่ หรือผู้ปกครอง ถ้าคุณยังเก็บงำความโกรธที่พวกเขาเคยทำหรือไม่ทำอะไร คุณเชื่อว่าพวกเขามีทางเลือก พวกเขาสามารถทำอย่างอื่นได้ มันมักดูเหมือนทุกคนมีทางเลือกเสมอ แต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา ตราบใดที่ความคิดยังติดเงื่อนไขของคุณ ยังบงการชีวิต ตราบใดที่คุณยังเป็นความคิด คุณจะมีทางเลือกใดเล่า ไม่มีเลย คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ สภาวะที่ยึดโยงกับความคิดเลยผิดเพี้ยนไปอย่างร้ายกาจ มันเป็นรูปแบบของความวิกลจริต แทบทุกคนกำลังเป็นทุกข์กับอาการนี้ในระดับที่แตกต่างกัน พอคุณตระหนักรู้เรื่องนี้ มันไม่อาจมีความขุ่นเคืองไปมากกว่านี้ คุณจะโกรธอาการป่วยของใครได้ยังไง การตอบสนองเดียวที่พึงทำได้ก็คือ เมตตา อ้าว และแบบนี้ก็เท่ากับไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำเลยอย่างนั้นหรือ ฉันไม่ชอบความคิดแบบนี้เลย ถ้าคุณถูกความคิดครอบงำ แม้จะไม่มีทางเลือก คุณก็ยังทนทุกข์กับผลของการขาดความรู้ตัวอยู่ดี คุณจะสร้างความทุกข์มากขึ้น คุณจะแบกภาระจากความกลัว ความขัดแย้ง ปัญหา และความเจ็บปวด ท้ายที่สุด ความทุกข์จะบีบให้คุณออกจากภาวะที่ขาดความรู้ตัว ที่คุณพูดเกี่ยวกับทางเลือก ฉันว่ามันนำมาใช้กับการให้อภัยได้ คุณต้องรู้ตัวทั่วพร้อมและยอมจำนนก่อนถึงจะให้อภัยได้ ให้อภัยเป็นคำศัพท์ที่ใช้กันมานานกว่า 2,000 ปีแล้ว แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจความหมายของมันในมุมมองที่จำกัดมาก คุณไม่สามารถให้อภัยตัวเองหรือใครได้จริงๆ ตราบใดที่คุณยังสร้างตัวตนจากอดีต มีเพียงการเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบันเท่านั้น พลังที่เป็นของคุณ ถึงจะทำให้เกิดการให้อภัยได้อย่างแท้จริง มันสลายพลังของอดีต คุณตระหนักรู้ลึกๆว่า ไม่มีสิ่งใดที่คุณเคยทำหรือเคยถูกกระทำ จะกระทบแก่นแท้ตัวตนที่เจิดจรัสอยู่ภายในตัวคุณได้แม้แต่น้อย แล้วแนวคิดเรื่องการให้อภัยก็จะไม่จำเป็นอีก ฉันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงล่ะ ก็เมื่อคุณศิโรราบกับสิ่งที่เป็นและคงความรู้ตัวทั่วพร้อม อดีตจะหมดพลัง คุณไม่ต้องการมันอีกแล้ว ความรู้ตัวทั่วพร้อมคือกุญแจ และปัจจุบันคือทางออก แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฉันศิโรราบแล้ว เมื่อคุณหมดคำถาม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือ The Power of Now พลังแห่งจิตปัจจุบันทางสู่การตื่นรู้และเยียวยา ก่อนที่จะจบกันไปนะคะ ผู้อ่านขออนุญาตอ่านประวัติของผู้เขียนย่อๆสักเล็กน้อยนะคะ คุณแอคฮาร์ต โทเลนะคะ ซึ่งเป็น ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยลอนดอนและเคมบริดจ์นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเมื่อตอนอายุเพียง 29 ปี เขาได้เกิด การเปลี่ยนแปลงภายในอันลึกซึ้ง ซึ่งตรงจุดนั้นเองนะคะ เป็นจุดที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง และในช่วง 2-3 ปีหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ได้ทุ่มเทเวลาให้กับการทำความเข้าใจ และหลอมรวมลงลึกกับประสบการณ์ที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาในครั้งนั้นนะคะ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายในอย่างเข้มข้นจริงจังของเขา หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนออกมาในปี 1997 และได้รับการแปลถึง 33 ภาษา ทั้งยังมียอดขายมากกว่า 4 ล้านเล่มนะคะ ตัวของคุณแอคฮาร์ตเองเนี่ยได้บอกว่ามีจดหมายหลายๆฉบับมากที่มาจากทั่วโลก ส่งมาถึงเขาและบอกกับเขาว่าหนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในผู้คนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ได้อ่านแล้วจะตอบรับนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ ตัวอีโก้หรืออัตตาของแต่ละคนที่รับรู้ในขณะที่อ่านหนังสือมีมากน้อยแตกต่างกันไป สำหรับตัวผู้อ่านเองนะคะ ซื้อหนังสือเล่มนี้มาก่อนที่จะมา อ่านทำคลิปไว้ใน YouTube เนี่ยก็ก่อนหน้านั้นก็ประมาณ 3 ปี ซึ่ง บอกได้เลยว่าการอ่านครั้งแรกนั้น มันไม่ได้ทำให้เราเข้าถึง ความรู้สึกว่าเราตื่นรู้ภายในมาก เท่ากับการได้มาอ่านในครั้งนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเป็นการอ่านที่ได้ประโยชน์ทั้งผู้อ่านเองและผู้ฟัง เชื่อแน่ว่าไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณจะเข้ามาฟัง หรือไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้มุมมองและ ความตื่นรู้ในเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอ เชื่อว่าพลังแห่งจิตปัจจุบัน มีส่วนสำคัญในการกำเนิดของจิตใหม่ และมนุษย์ที่ได้ค้นพบที่ได้เข้าใจ ก็จะพบแสงแห่งปัญญามากขึ้นค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ ต้องบอกว่าคู่ควรแก่การศึกษาเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้เติบโตจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ตื่นรู้ทุกๆท่านนะคะ และขอให้ทุกๆวันของทุกๆคน ดำเนินไปด้วยความมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมค่ะ ด้วยรักจากใจผู้อ่าน Pat Patharinrath ขอบคุณค่ะ